G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ ASUS Number One in Quality and Service BenQ because it matter.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockzoneTV ซีซั่นที่สองนะครับอยู่ในช่วงของ นัส MyStery นะครับก็วันนี้ครับ ผมมีแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็น gaming นะครับมาเอาใจแฟนๆกันนะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง AMD นะครับแน่นอนแหละว่ามาจากทาง AMD เนี่ย สเปคเนี่ยจะต้องแรงนะครับเป็นสเปคจากทาง AMD แน่นอนนะครับก็จะมาในโมเดลจากทาง ASUS นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊ก ASUS N ห้า ห้า หนึ่ง Z นะครับก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับมาดูเรื่องดีไซน์ก่อนเลยอย่างแรกตามสไตล์ของเรานะครับ ดีไซน์โดยรอบนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมาเป็นสี silver เป็นหลักนะครับเป็นสี silver เป็นหลักซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยเห็นโน้ตบุ๊ก gaming จากทาง ASUS เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์ อาร์ โอ จี ซึ่งตัวค่อนข้างหนาๆนะครับรูปทรงคล้ายๆกับ Lamborghini นะครับแต่ตัวนี้เป็นซีรีส์ N นะครับดีไซน์ก็ยังคงคงความเป็นซีรีส์ N นะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นสี silver นะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับแล้วก็จะมีลายเหมือนลายลายปัสเซียนนิดหนึ่งนะครับตามสไตล์ ASUS เขานะครับ บริเวณฝาปิดนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้ ASUS สลักอยู่นะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สีขาวเวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ติดมาด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่ทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องนะครับรอบๆก็ค่อนข้างที่จะมีความหนานิดนึงนะครับด้วยความที่เป็นเครื่องแรงๆนะครับอ่านะครับก็จะมี โทนสามสีเหมือนกันนะครับบริเวณขอบๆนะครับขอบจริงๆเนี่ยจะเป็น silver สีอ่อนๆนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพลาสติกนะครับค่อนข้างแข็งแรงสีดำนะครับอ่ะทีนี้รอบตัวเครื่องเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับจะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับหูฟังไมโครโฟนนะครับแล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับถัดมาครับบริเวณนี้นะครับจะเป็น Optical Drive หรือ ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี Drive นะครับแล้วก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ Subwoofer ซึ่งตัวนี้เนี่ยแถม Subwoofer มาให้ด้วยนะครับเป็นซีรีส์ N นะครับแล้วก็จะเป็น Kensington Lock ครับ ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีพอร์ต ดี ซี in นะครับสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับถัดมาบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น mini ดี พี นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งพอร์ตนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับสายแลนนะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองพอร์ตครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้าก็จะมี เอส ดี card นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับเป็น เอ็ม เอ็ม ซี card นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นสองจุดตรงนี้ก็คือ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ เปิดมาดูด้านในกันบ้างนะครับที่เป็นในส่วนของหน้าจอแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับส่วนของหน้าจอเนี่ยบริเวณขอบของหน้าจอก็จะเป็นสีดำเป็นหลักนะครับบริเวณสีดำนะครับนี่ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับหน้าจอเป็นแบบด้านนะครับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วครับนะครับก็เป็นหน้าจอ Full เอช ดี นะฮะ ด้านบนเนี่ยจะมีกล้องนะครับ web camera แบบ built-in นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยเวลาเราใช้งานในส่วนของเขาเรียกว่าเทคโนโลยี AMD Gesture นะครับนี่นะครับเรา control ด้วยมือนะครับนี่ฮะ มันก็จะสามารถ เปลี่ยนหน้าได้นะครับโดยการ control ผ่านมือนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์บริเวณด้านบนนะครับด้านล่างครับ จะมีโลโก้ ASUS นะครับ สลักอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับสองจุดซึ่ง ASUS เนี่ยเขาได้ใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Bang and Olufsen นะครับก็เป็น เทคโนโลยีชื่อดังของของวงการเสียงนะครับวงการเครื่องเสียงนะครับถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับซึ่งจะเป็นแบบ chiclet keyboard มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับมีภาษาไทยมาให้ใช้งานเรียบร้อยนะครับรวมไปถึงบริเวณนี้ก็จะมี numpad มาให้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับคอเกมเนี่ยหายห่วงนะครับเพราะว่าค่อนข้างเป็นคีย์บอร์ดที่ full size ถัดมาครับบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของ touchpad นะครับซึ่ง จะเป็นแบบ multi-touch นะครับก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับใช้งานร่วมกับ Windows แปด ได้ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับก็จะอยู่ในพื้นผิวเดียวกันกับตัว Touchpad นะครับ ก็ได้เห็นในส่วนของการดีไซน์นะครับหน้าจอคีย์บอร์ด Touchpad ไปแล้วนะครับหลายๆคนอยากรู้แล้วว่าสเปคเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับมันแรงจริงพอที่จะเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับอ่ะนะครับเรามาเช็คสเปคกันเลยนะฮะ ซี พี ยู ที่ใช้นะครับก็เป็น ซี พี ยู ทาง AMD นะครับก็จะมาใน code name นะครับหรือโมเดลนะครับ AMD เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดพันหกร้อย พี นะครับ ในส่วนของ RAM หรือ Memory นะครับจะเป็น RAM แบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับแปดกิกนะครับในส่วนของกราฟิกเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น กราฟิกสองตัวนะครับก็คือ AMD Radeon อาร์ เจ็ด นะครับกราฟิกซึ่งเป็นชิป on ซี พี ยู นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเรามาเช็คจาก จี พี ยู ซี ดีกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น การ์ดจอแยกตัวใหญ่นะครับเป็น AMD Radeon อาร์ เก้า นะครับ เอ็ม สองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ครับเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับก็ความจุหนึ่งเทราไบต์ครับความเร็วรอบก็ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับสำหรับคนที่จะใช้เป็น เอส เอส ดี ก็สามารถเอามาเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความแรง ทีนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือมีฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า AMD นะครับ Gesture Control นะครับซึ่งสามารถ control นะครับโดยการใช้มือนะครับสั่งการ นะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่า นะครับ อ่า เวลาเราจะเลื่อนหน้านะครับขยับหน้าเนี่ยนี่นะครับ สามารถใช้มือ control ได้ นะครับเหมือนอย่างเวลาเรา present งานนะครับต้องการใช้ PowerPoint นะครับยืนอยู่ไกลๆไม่ต้องใช้เลเซอร์แล้ว นะครับแค่เราใช้มือนะครับนี่ฮะ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคโนโลยีไฮไลท์ของทาง AMD เขาที่ลงในเครื่องนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือ AMD Face Login นะครับเราสามารถ capture หน้าของเราเก็บไว้นะครับซึ่งเวลาเราจะล็อกอินเข้า Windows หรือเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ capture หน้าของเรานะครับพอเวลาเราเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็ใช้ตัว Face Login นะครับสแกนหน้าของเราปุ๊บมันก็สามารถเข้าสู่หน้า Windows หรือเข้าหน้าเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของการทดสอบนะครับเราก็จะลองตัว ทรี ดี Mark สิบเอ็ด Professional Edition นะครับให้ทุกคนได้ดูกันว่าสเปคเนี่ยที่เราเห็นกันไปเนี่ยว่ามันจะแรงจริงไหมเวลาเอาไปเล่นเกมเนี่ยมันจะมีอะไรกระตุกไหมนะครับอ่ะมาดูกันนะครับผม test ยาวๆเลยแบบ Extreme ด้วยนะครับ เต็มไซส์เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันจะในระดับไหนนะครับอันนี้เป็นด่านแรกนะครับกราฟิก test หนึ่งนะครับ นี่ครับ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลคะแนนก็ออกมาอย่างที่เห็นเลยนะครับ X หนึ่งสองศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับผลคะแนนนะครับ สเปคนะครับนี่ด้านล่างเลยนะครับ จี พี ยู ก็จะเป็น AMD Radeon อาร์ เก้า เอ็ม สองแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็น AMD เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดพันหกร้อย พี นะครับนี่ เป็นไงกันบ้างครับ ได้เห็นสเปคกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์ bundle นะครับที่มีมาให้นะนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นซับวูเฟอร์นะครับ ก็สำหรับใครที่เคยดูเรารีวิวโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS ที่เป็นซีรีส์ N เนี่ยมันก็จะมีตัวซับวูเฟอร์ตัวนี้มาให้นะครับ เป็น Sonic Master นะครับ ซึ่งพอเราเสียบเข้าไปเข้าไปร่วมกับการทำงานของเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Bang and Olufsen เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเสียงนี่กระหึ่มแน่นอนนะครับ ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับคนเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับชาร์จไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะมาคือมานิดนึงนะครับ ก็แน่นอนแหละเครื่องสเปคขนาดนี้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเทคโนโลยีของทาง AMD ที่ลงมาเครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็น Pure AMD นะครับเต็มๆเลยนะครับ เทคโนโลยีที่มีเพิ่มเข้ามานอกจากที่เราลองให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเป็นหลักการคิดของทาง AMD นะครับ มีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า เอช เอส เอ นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวกลางของการทำงานนะครับ ดึง core ของ จี พี ยู APU เข้ามาทำงานร่วมกันทำให้ core มีมากขึ้นนะครับ เดิมเนี่ย core มีสี่ core นะครับ ไปทำงานร่วมกับ จี พี ยู เนี่ยรวมกันก็จะเป็นแปด core ไอตัวเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า เอช เอส เอ เนี่ยมันจะทำการนำทั้งหมดเนี่ยมาทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน รวมกันเป็น สิบสอง core เพิ่มมาอีกสี่ core บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมหายห่วงครับนะฮะทีนี้ครับเรื่องของราคานะครับสเปคแรงขนาดนี้เนี่ยผมว่ามีแต่แตะ สามหมื่น นะครับก็เป็นแล็ปท็อปสำหรับ gaming นะครับราคาขนาดนี้ผมว่าน่าจะพอจับต้องกันได้นะครับบางคนเนี่ยซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็น gaming นะครับค่อนข้างที่จะหลักแสนอะเกือบเกือบแตะแสนนะครับก็ซื้อกันได้ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ที่สำหรับคนที่กำลังมองหานะครับน่าจะตอบโจทย์นะครับก็สาวก AMD นะครับไปลองหากันดูนะครับสำหรับตัว ASUS N ห้าห้าหนึ่ง Z ตัวนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง AMD ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclockzone ได้ดูกันนะครับวันนี้เนี่ยผมนัท MyStery และทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ ติดตามพวกเราครับ นัท Mystery and the Gang มีแก๊งด้วยเหรอ เออ ถ้าอยากติดตามที่นี่เลยครับ กดซับไข่ไม่ใช่ Subscribe ภาษาอังกฤษได้เยอะตรงนี้นะ
ไหนอะ
ตรงนี้
อะไรล่ะ
Subscribe
ปุ่มอะนะ
อืม
บอกตั้งแต่ตอนแรกก็จบ